เอาละค่ะไปดูสถานการณ์ภาคใต้กันนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายยิงพระสงฆ์ขณะออกบิณฑบาตจนทางสำนักพระพุทธศาสนาปัตตานี มีมติขอให้พระสงฆ์งดบิณฑบาตหนึ่งเดือนค่ะ ที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีก็เตรียมส่งเจ้าหน้าที่ออกสำรวจวัด เพื่อเตรียมนำร่องให้ข้าราชการไทยพุทธนำอาหารถวายพระสงฆ์ทุกวันนะคะ โดยทางด้านของนายอำเภอยะหริ่งนายไกรสอนวิสิทธิ์วงศ์นะคะ ก็มีการนำข้าราชการในสังกัดออกสำรวจทุกวัดในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อเตรียมนำร่องให้กับข้าราชการที่นับถือศาสนาพุทธทุกคนทำหน้าที่นำอาหารถวายให้พระทุกวัด ตลอดหนึ่งเดือนที่มีมติห้ามไม่ให้พระสงฆ์ออกบิณฑบาตทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของพระสงฆ์ค่ะ
ในวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนขวัญพอสมควร แต่ว่า ฟังจากพี่น้องประชาชนทั่วไปแล้วยังมีขวัญกำลังใจ แล้วก็โดยเฉพาะส่วนราชการครับข้าราชการวันนี้เราคุยกันที่อำเภอยะหริ่งครับเราพร้อมใจกันว่า ในระหว่างที่พระอาจจะไม่สะดวกในการบิณฑบาตฉะนั้นในระหว่างเดือนมีนาคมนี้ทั้งเดือนทุกวันครับไม่ว่าจะเป็นวันพระหรือไม่เป็นวันพระข้าราชการที่เป็นไทยพุทธจะพร้อมใจกันไปทำบุญถวายเพลพระทุกวันทุกวัดนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะด้านพระครูอุดมธรรมาธรนะคะเจ้าอาวาสวัดปิยารามอำเภอยะหริ่งก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นหากวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งก็จะพบว่าคนร้ายต้องการสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยสันติสุข จึงขอให้ประชาชนรู้เท่าทันและไม่ประมาทค่ะ
ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งนะครับ ก็เป็นแผนที่เขา ต้องการให้เกิดความแตกแยก ระหว่างศาสนา แต่ว่าเราต้องรู้ทัน อย่าไปหลงกล คือภารกิจใดๆที่ว่า พี่น้องชาวพุทธเคยยึดถือปฏิบัติอย่างไร หลักธรรมที่เราเคยศึกษาปฏิบัติกันมาอย่างไรตั้งแต่ครั้งโบราณเราก็ต้องพยายามรักษานั้นไว้ให้มั่นคง แล้วเราก็ ต้องทำความเข้าใจกันระหว่างพี่น้องพุทธมุสลิม ว่าเราอย่าแตกแยก และก็อย่าเบียดเบียนอย่าทำลายซึ่งกันและกันอย่าให้ร้ายซึ่งกันและกัน เราก็อยู่ร่วมกันได้แต่ว่าอยู่ด้วย
ความคืบหน้าในการสอบสวนเหตุลอบยิงพระสงฆ์ขนาดออกบิณฑบาตนะคะ จากการตรวจสอบปลอกกระสุนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุพบว่าเคยนำมาก่อเหตุแล้วสามคดี และสามารถเชื่อมโยงไปยังกลุ่มที่ก่อเหตุได้ คาดว่าจะเป็นกลุ่มปาเนาะที่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มจังหวัดยะลาค่ะ ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือคดีลอบยิงข้าราชการตำรวจในอำเภอยะรังนะคะ เมื่อวันที่หกมีนาคม ระบุว่าเป็นฝีมือของแนวร่วมกลุ่มนายลุกมันปูลาประเตะซึ่งเป็นแนวร่วมที่อยู่ในพื้นที่อำเภออำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาแต่ได้เข้ามาเคลื่อนไหวในอำเภอยะลังค่ะส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่มีการลอบยิงอดีตนายตำรวจเสียชีวิตพร้อมหลานสาวที่อำเภอปะนาเระนั้นจากการสอบสวนพบว่าเป็นกลุ่มของนายอัสมานเจบาเป็นชุดเดียวกับที่เคยก่อเหตุกราดยิงชาวไทยพุทธเสียชีวิตห้ารายบาดเจ็บสามรายในพื้นที่อำเภอปะนาเระเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์โดยทั้งหมดนี้นะคะเจ้าหน้าที่กำลังเร่งไล่ล่าจับกุมมาดำเนินคดีค่ะ
ค่ะพี่กุ้งวันนี้เนี่ยอ่าน